มังกรซ่อนรักตอนที่58ปลายวสันต์จักรพรรดิทอดสายตาผ่านร่างชายาไปยังราชองครักษ์หนุ่มน้อยที่ยืนอยู่ตรงชานพักประตูพร้อมมุ่นหัวคิ้วนิดๆสมองอู่ฮองเฮาขาวโพลนไปหมดนางคิดตัวเองควรพูดอะไรสักอย่างแต่พอขยับปากกลับไม่รู้จะอธิบายภาพที่เกิดขึ้นอย่างไรดีสักพักจักรพรรดิถอนหายใจแผ่วเบาและส่ายหน้ายิ้มโปร่งๆหนุ่มสาวนี่น่ะอะไรนะแค่นี้เองหรืออู่ฮองเฮาตะลึงงันก่อนจะหันกลับไปมองอีกครั้งซานชาวกำลังยืนหลุบตาอย่างเงื่อนงอย จากนั้นหมุนตัวเดินไปในทิศทางตรงข้ามกับเซี่ยอินจนลับตัวไปจากชานพักประตูนางเข้าใจแล้วว่าเหตุใดสวามีถึงได้พูดเช่นนั้นจากมุมที่จักรพรรดิเห็นเมื่อครู่ซานชาวยืนหันหน้าไปทางซุ้มประตูเสาลอยทันทีที่เซี่ยอินเดินพ้นจากประตูนางกำนันในชุดกระโปรงสีเขียวอ่อนคนหนึ่งก็เดินสวนมาจากอีกทางถือถาดเคลือบเขียนลายทองใส่ชาเดินชดช้อยเข้ามาทางเรือนด้านหลังจักรพรรดิมาเห็นเซี่ยอินจึงสามารถกระเซ้าอย่างขบขันเพิ่งจะแตกเนื้อหนุ่มได้ไม่กี่ปีเมียก็ยังไม่มีเห็นนางกำนันเข้าหน่อยละยืนเหม่อเชียวไม่เอาอ่าวลมหายใจอู่องเฮากั้นไว้ในอกถูกผ่อนออกจากลำคอในที่สุดราชองครักษ์ซ่านยังเด็กอยู่นี่เพคะนางยกมุมปากแย้มยิ้มในฝ่าบาทก็พระราชทานคฤหัสถ์ให้แล้วควรจะตกรางวัลเป็นสาวใช้อีก 3-4 คนด้วยจะเป็นไรจะได้คอยปฏิบัติรับใช้แถมยังแสดงความใส่พระทัยต่อขุนนางที่ยังหนุ่มแน่นอีกด้วยฝ่ายตรงข้ามพยักหน้าเห็นพ้องฮองเฮาพูดถูกเดี๋ยวพอกลับเข้าวังหลวงก็ยกนางกระนางคนไปกู้ให้เขาก็แล้วกันเพราะอย่าให้กลายเป็นปัญหาขัดขวางเรื่องแต่งงานแต่งการในภายหลังเป็นใช้ได้เพราะเรื่องนั้นเราคิดเตรียมไว้แล้วสองสามีภรรยาเดินเคียงกันไปที่ศาลาริมน้ำจักรพรรดิเอามือไพร่หลังรู้นึกครึ้มอะไรเอื้อมมาจับมือชายาไว้นับจากได้พบเจ้าพริบตาเดียวผ่านมาหลายสิบปีแล้วหรือนี่อู่ฮองเฮายิ้มละไมเหตุใดอยู่ถึงตัดเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะเพคะฮ่าองค์จักรพรรดิตอบอย่างอารมณ์ดี เห็นซ่านชาวไม่ครู่แล้วอดจะสะท้อนใจไม่ได้นะสิตอนนั้นเรายังหนุ่มกระทงพอได้พบเจ้าในอุทยานก็ลืมสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเอาแต่ยืนตะลึงมองเจ้าจนลับตาในสายตาคนนอกคงดูเคลิ้มจนไม่รู้เหนือรู้ใต้เหมือนกันเวลานี้เจ้าเป็นถึงฮองเฮาแล้วเวลาช่วงผ่านไปเร็วจริงๆจักรพรรดิโบกมือและเดินอมยิ้มก้าวข้ามธรณีประตูไปก่อนพอสวามีคอยหลังปลายเท้าอู่ฮองเฮาก็หยุดชะงักอยู่กับที่ความตกตะลึงความหวาดระแวงและความปริวิตกวิ่งกรูเข้ามาจับใจก่อนจะสะท้อนเป็นความรู้สึกซับซ้อนสับสนบนใบหน้าแต่เพียงครู่เดียวความรู้สึกนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นการตัดสินใจแน่วแน่ที่วาบขึ้นในแววตา คืนนั้นองค์จักรพรรดิค้างที่ตำหนักชิงหนิงระหว่างมื้อเย็นอู่ฮองเฮาไม่ได้ให้ข้ารับใช้ปฏิบัติเหมือนทุกทีแต่ตักแกงใส่ถ้วยให้สวามีเองกับมือเอ่ยด้วยเสียงนุ่มนวลขอฝ่าบาทโปรดทรงให้อภัยให้ข้าด้วยเถิดจักรพรรดิทำท่าแปลกใจฮองเฮาทำผิดเรื่องอะไรกันอู่เฮาทรุดตัวลงนั่งขัดสมาธิทำท่าละล้าลังอยู่สักพักก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่เรื่องเลือกคนไปประจำการที่เหลียงโจวนะสิเพคะวันนี้ข้าลองทบทวนอย่างละเอียดอีกครั้งรู้สึกว่าอีวนหูยังไม่เหมาะสมนักคู่สนทนาเริ่มหน้าตึงความคิดแรกที่ว่าความในหัวก็คือฮองเฮาคงไม่แคล้วจะสับเปลี่ยนคนของตัวเองเข้ามาแต่ก็ไม่ได้คัดค้านออกไปตรงๆอ้อเช่นนั้นหรือเพราะอะไรถึงบอกว่าไม่เหมาะสมล่ะนางร่ายเหตุผลยาวเหยียดรัชศกหลงซั่วที่สามฝ่าบาททรงมีพระบัญชาให้เจิ้นเหรินไท่กับตูกูจิงอินไปคุมทัพที่เหลียงโจวคนหนึ่งเป็นทายาทขุนนางชั้นผู้ใหญ่ของราชวงศ์เป่ยฉีคนหนึ่งเป็นลูกชายแม่ทัพชื่อดังของราชวงศ์ก่อนต่างมีผลงานทางการศึกโดดเด่นพอจะคานอำนาจกับแม่ทัพสู้ติงฟางได้ทั้งคู่ต่อมาเจิ้นเหรินไท่ป่วยตายไปตูกูชิงอินดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพของเมืองหยาลู่ช่วยหลีซื่อจีบุกตีเมืองซินเฉิงจนแตกในศึกโคกูระยอก็มีความดีความชอบใหญ่หลวงจักรพรรดิเข้าใจแล้ว อู่ฮองเฮาหาอารัมภบทมานานขนาดนี้ในใจมีเพียงสองคำสอดคล้องและถ่วงดุลอีวนหูเป็นทายาทชนชั้นสูงจากราชวงศ์ที่แล้วก็จริงแต่ประจำการอยู่แต่ในเมืองหลวงมันเนิ่นนานพ้นนครช้างอันไปก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียงพอจะง้างงัดกับตระกูลตูกูส่งไปคุมทัพเหลียงโจวก็เปล่าประโยชน์เช่นนั้นฮองเฮาหมายตาใครไว้หรือไม่แม้สวามีจะเอ่ยถามเนิบนาบอู่ฮองเฮาก็ยังจับความระแวดระวังและการข่มขู่ในหางเสียงได้ดีแต่นางกลับยิ้มอ่อนหวานโดยไม่ตระหนก เวลานี้การทหารของราชสำนักพุ่งเป้าชิดโคกูระยอเป็นสำคัญทางทูโบเพียงแค่ป้องกันเท่านั้นคงไม่มีสงครามใหญ่ภายใน 2-3 ปีนี้หม่อมฉันเห็นว่าทรงให้ตูกูชิงอินคุมเหลียงโจต่อไปดีกว่าแล้วราชสำนักหานายทหารหนุ่มๆสักคนไปอยู่ใต้บังคับบัญชาเขาอีกทีจะได้ฝึกปรือฝีมือเตรียมไว้ใช้งานในการศึกภายภาคหน้าถ้อยคำของอูฮองเฮาจี้ถูกความกังวลเร้นตัวในใจจักรพรรดิมาเนิ่นนานและเริ่มปรากฏโฉมชัดเจนขึ้นเรื่อยๆทุกทีหลังมรณกรรมของสู้ติ่งฟางแม่ทัพชาญสงครามล้วนแต่ชราภาพลงทุกวันแล้วในอนาคตใครจะรับช่วงต่อล่ะกลุ่มขุนศึกเฒ่าที่หลงเหลือจากแผ่นดินก่อนบ้างป่วยกระเสาะกระแสะบ้างล้มหายตายจากอีกไม่นานก็คงหมดสิ้นสุดอาณาเขตอันกว้างใหญ่อีกด้านของอาณาจักรต้าถัง ลู่ตงจ้านผู้บัญชาการสำคัญทางฝ่ายทูโบก็เป็นไม้ใกล้ฝั่งแล้วเช่นกันว่าลูกชายทุกคนล้วนเก่งกล้าสามารถกระเฮียนกระหือรือที่สานต่อภารกิจขยายดินแดนของบิดา องค์จักรพรรดินิ่งไปอย่างใคร่ครวญตำหนักชิงหนิงตกอยู่ในความเงียบสงัดมีเพียงควันสีขาวจากเตาเผาเครื่องหลอมลอยเป็นสายคดเคี้ยวแล้วตามความเห็นของฮองเฮาเจ้าแผ่นดินเอ่ยถามเนิบๆเวลานี้ควรส่งใครไปเลียงโจดีพระสุรเสียงขององค์จักรพรรดิไม่มีความระแวงเหลืออยู่เลยแม้แต่เสี้ยวเดียวอู่ฮองเฮายกมุมปากอมยิ้มบางกระเอื้อมมือนุ่มนิ่มไปตบหลังมือสามีเบาๆมีราชโองการลงมาในวันรุ่งขึ้น เนื่องจากซูติ้งฟางผู้บัญชาการกองกำลังรักษาดินแดนมณฑลเหลียงโจวถึงแก่อนิจกรรมจึงให้ตูกูชิงอินควบตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ทั้งมณฑลเหลียงโจวและมณฑลซ่านชาน พร้อมกันนั้นราชอาณาจักรยังส่งนายทหารหนุ่มกลุ่มหนึ่งไปเสริมกำลังที่ชายแดนลับฝีมือไว้ใช้งานในวันข้างหน้ารายชื่อนายทหารได้รับการแต่งตั้งให้ไปประจำการชายแดนเขียนอยู่บนม้วนกระดาษสีแดงสดและอัญเชิญขึ้นเหนือเกล้าด้วยสองมือม้วนหนึ่งถูกส่งไปยังกระดาษตระกูลซ่านที่เพิ่งได้รับพระราชทานไม่ถึง2 วันยังไม่ทันบูรณะซ่อมแซมใดๆด้วยซ้ำ สายลมยามเย็นพัดหวีดหวิวอาทิตย์อัสดงแดนชานดุจหยาดโลหิตกลุ่มฝุ่นฟุ้งตลบขึ้นบนถนนหลวงนอกประตูเมืองซานชาวตบคอม้าผินหน้ากลับไปมองประตูเมืองสูงส่งตระหง่านที่เห็นอยู่ไกลๆอีกครั้ง เงาร่างด้านข้างของเขาทาบลงบนผิวทางขรุขระถูกดึงให้ยืดออกไปจนทั้งผอมทั้งยาวดูราวกับกระบี่ที่ซ่อนคมเงียบเชียบอยู่ในฝักหนังป้อมประตูทอดเงาโอฬารสีดำทะมึนลงบนพื้นราบมองจากตรงนี้เห็นกองทหารลาดตระเวนเอาทวนพาดบ่าเดินตรวจตรากลับไปกลับมาเป็นแค่จุดสีดำเล็กๆที่เคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้านอกเหนือจากนั้นก็มีเพียงอีกาส่งเสียงบินโฉบตัดผืนฟ้ามาเกาะอยู่บนยอดกำแพง ถนนหลวงเวิ้งว้างทอดยาวสุดลูกหูลูกตาชาญชาวหันกลับมาพรูลมหายใจยาวเหยียดและแงเสื้อหมาแซ่หมาไม่เสื้อทันใดนั้นมือใหญ่ก็ชะงักกึกห่างออกไปไม่ไกลนักไกลคนหนึ่งบนหลังอาชาขากำลังจ้องมองเขาเงียบๆเสี่ยอินเด็กหนุ่มพึมพำเสียงพร่าเฉพาะเกือบถูกจับตัวไปตอนอยู่ในตำหนักตอน ไม่ใช่ จะเพราะเกือบถูกจับตัวไปตอนอยู่ในตำหนักแปรพระราชฐานเฟิงเก่าหรือเพราะสาเหตุอื่นที่ไม่สามารถเอ่ยออกมาได้ก็ตามนักแต่กลางดึกคืนนั้นซ่านชาวเคยเห็นเสี่ยอินอยู่ตามลำพังอีกเลยเจ้าตัวมักในวงล้อมของคนฐานะต่างๆไม่ว่าจะเพื่อนขุนนางราชองครักษ์บ่าวหรือสาวใช้เขาสบโอกาสแค่ช่วงสั้นๆวันที่ไปเคารพศพสิงกัวกงแถมยังเป็นในเรือนด้านหลังอาจมีคนเดินผ่านได้ตลอดเวลาแต่ว่าวันนี้เสี่ยอินมาคนเดียวอย่างแท้จริงพื้นราบด้านหลังว่างเปล่าเห็นถนนหลวงทอดตัวเป็นเส้นตรงดิ่งไปสู่ตะวันรอนอันไกลโพ้นซานชาวกำลังบังเหียนแน่นขึ้นสักพักสูดหายใจเข้าปอดก่อนจะชักม้าเข้าไปหาฝ่ายตรงข้ามค่อยๆดึงของบางอย่างออกจากเสื้อคลุมกันลมหลงหยวนเจ็ดลายนมาให้ภายใต้สายตาตกตะลึงของเขาเจ้าลืมของเสี่ยอินบอกเสียงเย็นกลางดึกคืนวานก่อนเรียกพล รวมพลนายทหารที่ไปประจำการที่เลี้ยงโจซานชาวควบม้ามากระหาตระกูลเซี่ยคนเดียวแล้ววางกระบี่คู่ใจทิ้งไว้หน้าประตูใหญ่สีแดงเข้มเงียบๆชานชาวรับกระบี่ดังขวับดวงตาเป็นประกายแวววามนานทีเดียวก็ถึงเอ่ยออกมาเบาๆครานี้ต้องจากไปไกลไม่รู้อีกกี่ปีจึงได้กลับเมืองหลวงข้ากลัวว่าหากออกศึกแล้วเกิดทำหลงหยวนหายจะน่าเสียดายก็เลยเซี่ยอินไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียวเด็กหนุ่มยกมือขึ้นจากหลังมาเหมือนจะเอื้อมไปจับมืออีกฝ่าย แต่เอื้อมมาถึงแค่กลางทางมือใหญ่ก็ลดกลับลงไปใหม่กลัวว่าตัวเองตายแล้วกระบี่จะหายอย่างนั้นสิเซี่ยอินเยาะเรียกว่าตีแผ่ความลับในใจที่เจ้าตัวพูดไม่ออกอย่างซึ่งหน้าซานชาวกลัวตายแต่ไม่ใช่เพราะเสียดายชีวิตเทียบกันแล้วเรื่องที่ทำให้เขาข้องใจมากกว่าก็คือหากเซี่ยอินอยากฆ่าเขาจริงยายไม่ลงมือเองกลับใช้วิธียืมมีดฆ่าคนส่งเขาไปอยู่เลี้ยงโจแทน เขายินดีแหงนคอรับกระบี่ของเซี่ยอินแต่ไม่อยากไปตายในสนามรบอันแห้งแล้งท่ามกลางกองกระดูกม้าศึกห่างไกลจากคนที่รักนับพันนับหมื่นลี้เด็กหนุ่มสูดหายใจเข้าลึกได้ตวัดข้อมือเสียบลงหยวนไว้ข้างหลังจากนั้นก็เหลือบตาขึ้นกล่าวยิ้มยิ้มช่างเถอะท่านให้ข้าทำอะไรข้าก็เต็มใจทำทุกอย่างขอเพียงท่านอย่าได้ใจอยากบอกว่าขอเพียงท่านอย่าได้เกลียดข้าอีกเลยแต่คิดอยู่เล็กน้อยก็ยั้งปากไว้อย่างไม่รู้สาเหตุสาแองสายันส่องกระทบเสี้ยวหน้าคมสันอ่อนเยาว์ด้านข้างแต่งแต้มความอบอุ่นให้กับรอยยิ้มบนเรียวปากจนยิ่งดูนุ่มนวลขึ้นกว่าเดิมเซี่ยอินเชิดหน้าขึ้นแม้จะแค่นิดเดียวแต่ก็ทำให้แววตาดูเย่อหยิ่งและห่างเหินอย่างบอกไม่ถูกสักพักก็กระตุกยิ้มตรงมุมปาก รู้หรือไม่ว่าทำไมฮูหยินสิงกัวกงถึงได้จงเกียรติจงชังข้านักชาญชาวพงะรัชโชกหลงซั่วที่สามหลูตงจ้านอัครมหาเสนาบดีอาณาจักรทูโบร่วมมือกับชนเผ่ากงเหยียในทูเจียตะวันตกยกทัพโจมตีอาณาจักรกูสา เป็นอาณาจักรโบราณเป็นศูนย์กลางสำคัญของพุทธศาสนาในเอเชียกลางปัจจุบันอยู่ในเขตปกครองตนเองซินเจียง ปีต่อมาบุกถล่มถูอี้หุนทำเอาทั้งราชสำนักและราษฎรในฉางอันประวันพรั่นพรึงกันทวนหน้าเวลานั้นแม่ทัพชูเกษียณตัวเองอยู่กับบ้านแล้วพอได้ยินข่าวก็อยากอาสาไปคุมทัพที่ชายแดนติดที่ภรรยาทัดทานอ้อนวอนดังทัดแม่ทัพซูจึงลอบส่งหนังม้าไม้ค่าผืนหนึ่งความหมายก็คือเขายินดีให้ถูกตัวเองฝังอยู่ที่ชายแดนไม่ต้องเอาศพกลับบ้านให้ลำบากหลังได้รับหนังม้าข้าสายคนนำม้าศึกกับทันชั้นดีไปตอบแทนเมื่อฮองเฮาตรัสถามว่าควรส่งใครไปคุมทัพที่เหลียงโจวข้าจึงเสนอชื่อสู่ติ้งฟางอย่างนี้เองหรอกหรือซานชาวนึกถึงที่ฮูหยินผู้เฒ่าร่ำไห้น้ำตานองหน้าด่าทอเสียอินในห้องตั้งศพว่าประจบประแจงเพชรทูลใช้อำนาจในทางมิชอบแล้วให้รู้สึกว่าวุ่นอยู่ในใจ ไม่รู้ว่าควรพูดอะไรดีขณะที่เสี่ยอินเล่าต่อเงียบเรียบแม่ทัพสู่ไปตายที่ชายแดนจริงๆญาติมิตรของสิงห์กัวกงจึงเกลียดข้าเข้ากระดูกดำแม้แต่กองทัพเหลียงโจยังชิงชังกองราชองครักษ์เด็กหนุ่มถามแทรกแล้วทำไมท่านถึงไม่บอกความจริงกับทางจวนสิงห์กัวกงล่ะฝ่ายตรงข้ามย้อนถามอะไรคือความจริงกันล่ะซูติ้งฟางเป็นแม่ทัพขึ้นชื่อเรื่องความจงรักภักดีส่วนข้าเป็นขุนนางโฉดเรืองอำนาจเจ้าคิดว่ายังมีความจริงอะไรอีก แววตาของซานชาววูบไหวจ้องมองคนพูดไม่กระพริบเสี่ยอินกวาดตามองเด็กหนุ่มตรงหน้าตั้งแต่หัวจดเท้าด้วยสายตาเย็นชาไม่มีอะไรให้พูดกันอีกเขายกแส้ม้าขึ้นชี้ถนนหลวงที่ทอดตัวไกลลิบเอาละเจ้าไปได้แล้วอาชาคาตะกุยเท้าหน้าอย่างงุนง่านและย่างเยาะผ่านซานชาวไปช้าๆเสี่ยอินดึงหมวกของเสื้อคลุมกันลมขึ้นคลุมศีรษะตอนนั้นเองชานชาวเอื้อมมือออกไปคว้าข้อมืออีกฝ่ายไว้อย่างอดใจไม่อยู่อาจารย์เสียงทุ้มแหบพร่าหางเสียงสั่นนิดๆเหมือนต้องสะกดความร้อนรุ่มและลมหายใจสั่นสะท้านไปด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี ข้าไปคราวนี้ไม่รู้อีกกี่ปีถึงจะได้กลับมาท่านอยู่ในราชสำนักต้องระวังตัวให้มากสักวันเมื่อสร้างผลงานได้แล้วข้าจะต้องนำทัพกลับเมืองหลวงเสี่ยอินสะบัดมือใหญ่ออกพลางตวัดปากหุบปากนะเสียงของเขาทำลายความวิเวกในบริเวณนั้นทหารลาดตระเวนหน้าประตูเมืองอยู่ห่างออกไปพางันชะงักข้าวหันมามองอย่างกังขานึกว่าตัวเองยังเป็นคนกองกำลังเปยหยาอีกหรือไรเสี่ยอินขยุมอกเสื้ออีกฝ่ายพร้อมพูดใส่อย่างเย็นชาเจ้าไปอยู่เหลียงโจก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกับกองราชองครักษ์อีกแล้วต่อให้ไปตายอยู่ชายแดนก็ไม่ใช่ธุระของข้าชาญชาวคำรามอาจารย์ยังไม่ทันขาดคำเสียเหนือเงื้อแส้ในมือหวดควับจนเขาตกหมาเอ้ย สายหัวไปซาฝ่ายนั้นมองลงมาจากหลังอาชาตวาดกล้าวด้วยเสียงเดือดดาลกองราชองครักษ์กับเจ้าขาดกันเพียงเท่านี้อยู่ชายแดนจะเป็นหรือตายกับเรื่องของเจ้าไปพูดจบก็เคี่ยนม้าควบฝุ่นตลบไปทางประตูเมืองโดยไม่เหลียวหลังร่างสูงใหญ่คุกเข่าข้างเดียวบนพื้นท่ามกลางฝุ่นที่กระจายฟุ้งรอบตัวเนิ่นนานถึงค่อยยกมือขึ้นปิดตาด้วยแรง โดยแรงน้ำอุ่นร้อนไหลลงมาตามสองแก้มเป็นทางชายแขนเสื้อล่นไปอยู่บนท่อนแขนเผยเห็นเชือกผูกผมสีแดงเข้มที่พันรอบข้อมือแกร่งปลายเชือกปลิวพลิ้วตามแรงลมประคำไม้ที่เคยร้อยไว้ถ่วงน้ำหนักหายไปไหนก็ไม่รู้ได้พระอาทิตย์กำลังจมดวงตรงขอบฟ้าตะวันตกนกกาบินกับรังทุ่งหญ้าสุดของพื้นราบถูกลมพัดซ่าความมืดมิดรอบตัวค่อยๆไต่ขึ้นไปตามโค้งฟ้า เวลานั้นเป็นปลายฤดูใบไม้ผลิในปีแรกของรัชศกเสียนเฟิงโคกูรยอเกิดความวุ่นวายภายในผู้สำเร็จราชการต้องลี้ภัยออกมากองทัพทั้งส่งทหาร 80,000 นายเข้าโจมตีป้อมปราการในเหลียวตงอย่างเหี้ยมหาญดุดันเกินกว่าจะต้านทานได้ราชสำนักแต่งตั้งหนัวเหอโป เหนือหนัวแต่งตั้งหนัวเหอโปเป็นชิงให้อ๋อง ผู้นำดินแดนถูอีหุ่นที่หนีการลุกรานของกองทัพกูโกรยอนในเหลียงโจว เป็นฉิงไห่อ๋องกองทัพที่ประจำการในมณฑลเหลียงโจวและมณฑลซ่านซ่านมาเนิ่นนานเตรียมพร้อมบดขยี้ศัตรู ทูโบยกทัพบุกยึดดินแดนพายัพของต้าถังมาได้12มณฑลเมื่อหลูตงจ้านเพียบหนักด้วยอาการป่วย รุ่นซินหลิงก็ขึ้นคุมทัพแทนบิดาและค่อยๆกลายเป็นภัยคุกคามที่แข็งแกร่งที่สุดต่อชายแดนตะวันตกของต้าถัง บุรุษผู้หนึ่งควบม้าฝุ่นตลบฝ่าแสง พรบอันยิ่งใหญ่ไปสู่ประจิมทิศแล้วก็ค่อยกลายเป็นจุดสีดำเล็กๆที่หายลับสู่สมรภูมิชิงไห่อันไกลโพ้น ทิศตะวันตกประจิมทิศ จบเล่มที่2นะครับขอบคุณครับ